สวัสดีครับ สำหรับระยะนี้นะครับทางสวนธนภัทรได้รับการติดต่อสอบถามในเรื่องของ ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ รวมทั้งหน่อสด คือสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ ทางสวนก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เพราะว่า จริงๆทางสวนเองก็ปลูกหน่อไม้น้ำมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ก็ก็หลายปีแล้ว แต่ว่าถ้าพูดถึงรู้จักเนี่ยก็เป็น สิบ ปีนะครับ คือเคยกินมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ทีนี้จากที่ได้สอบถามนะครับ บางท่าน ก็เจอนะครับ ค้นหาแล้วก็เจอ ก็บอกว่ามันมีความน่าสนใจนะครับ ในการที่จะ ลองปลูกรวมทั้ง ประโยชน์ของหน่อเขานะครับ ก็คงเป็นสาเหตุนะครับที่ว่า ทำไมระยะนี้ทางสวนได้รับโทรศัพท์ รวมทั้งติดต่อมาทาง LINE นะครับ ค่อนข้างที่จะมากเลย จนทำให้ ต้นพันธุ์นะครับ กล้าพันธุ์หน่อไม้น้ำของทางสวนเนี่ย โดนเหมาจนหมดเลยนะครับ โดนเหมาโดนสั่งซื้อไปจนหมด ซึ่งก็อาจจะมีน้องๆนะครับ บางท่านนำไป จำหน่ายต่อก็ ถือว่าเป็นการเปิดช่องทางกันนะครับ แต่ว่าทางสวนเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าอยากให้ เวลามีการจำหน่ายในเรื่องของ พืชนะครับ หรือว่าสายพันธุ์ต่างๆเนี่ย เราก็ต้องดูแลลูกค้านะครับของเราด้วย คือทางสวนเองจะส่งไป เราก็จะ สบายใจนะครับในการที่เราได้จัดส่งเอง ส่วนบางท่านเวลาจัดส่งก็ต้องดูแล เมื่อเวลารับของไปต่อนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อสอบถามทางสวนได้นะครับ ที่เบอร์โทรตามที่แจ้งเอาไว้